ก็มาด้วยกันพวกเรา
มีเชฟเขาจะผัดให้เราแบบสดๆร้อน
หืม นายนายนายต่อ ยังไม่กินของหวานเลยอุ้ยมันเป็นช็อกโกแลต
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ Channel ปุ๊กกี้สาวไทยสะใภ้ชนบทเยอรมันนะคะ สำหรับวันนี้นะเราจะพาทุกทุกคนไป เรียกว่าเปลี่ยนบรรยากาศนะ วันนี้เราจะพาไป ที่ร้านอาหารบุฟเฟ่เนาะ เนื่องในวันเกิดค่ะ วันนี้จะพาไปชมบรรยากาศว่า ร้านอาหารบุฟเฟ่ก็เป็นร้าน ที่เรียกว่า มีอาหารแบบเหมือนประมาณแบบไทยๆเนาะแต่ก็ไม่ได้ถึงไทยร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าเขาก็จะมีพวกอาหารซีฟู้ดแล้วก็ของหวานของคาวทุกอย่าง ให้เราได้เลือกแล้วก็มีเชฟเขาจะผัดให้เราแบบสดๆร้อนๆมุมตรงนั้นเลยอันนี้ก็เหมาะกับ คนไทยที่จะไปตรงนู้นนะเราจะอยากเผ็ดอยากอะไรมันก็มีอะไรให้เราเลือกเยอะเนาะสำหรับบุฟเฟ่เนี่ย ต้องไปแล้วต้องกินคุ้มนะแต่ว่าถ้าเป็นแฟนเราไปก็ กินไม่คุ้มหรอกเนาะเพราะว่าเขาจะกินเล็กๆน้อยๆแล้วเขาก็จะอิ่มแต่ว่าถ้าเป็นคนไทยเนี่ยเราก็จะเรียกว่าเป็นอาหารที่อาจจะถูกปากแต่ก็จะมี ราคาแพงนั่นเองนะเราก็จะไม่ได้ไปกินบ่อยนะเราก็จะ นานๆไปทีเนาะก็เป็นเรียกว่าโอกาสที่ พิเศษพิเศษนิดนึงเนาะหรือ หรือเวลาที่เราอยากจะไปกินจริงๆเราก็จะสามารถไปกินได้นั่นเองนะก็เลือกเวลาที่ สะดวกเนาะของใครของมันนะวันนี้ก็จะให้เห็นบรรยากาศ ว่าในร้าน เขามีแบบ หลากหลายเมนูแล้วก็มี เรียกว่าก็จะมีคนเยอะคนไทยก็ไม่ค่อยมีนะก็จะมีเราไปนั่งปั้นจิ้มปั้นเจอก็เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศด้วยกันเนาะสำหรับ เอ่อเรียกว่า ไม่ว่าเราจะเกิดวันไหนเนาะจริงๆแล้วเราก็ต้องทำทุกๆวันให้มันมีความสุขนะไม่ว่าจะเป็นวันธรรมดาวันพิเศษหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จงอยู่กับ ปัจจุบันนะการ ไม่ว่าจะเป็นวันเกิดหรือวันอะไรก็แล้วแต่เราให้ความสำคัญแบบ คล้ายๆกันเนาะใครอยาก เรียกว่าจะมีเงินทองเราก็ต้องทำงานนั่นเองนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราหาเงินได้เราจงมอบความสุข ให้กับ ตัวเราเองนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องการซื้อเสื้อผ้าการกินอาหารหรือการเดินช้อปปิ้ง ก็เป็นบางสิ่งบางครั้งบางคราวที่สาวไทยจะสามารถแสดงถึงการมีความสุขได้แต่ว่าชีวิตความเป็นจริงก็ต่างคนต้องดิ้นรนทำมา หากินทำงานนั่นเองนะคะถึงจะมี เงินทองเนาะก็ต้องมาให้มันถูกต้องและทำงานที่สุจริตด้วยก็เป็นกำลังใจให้กับ ตัวเองให้เยอะๆแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนที่จะมาใช้ชีวิตด้วยกันนะไปชมบรรยากาศด้วยกันค่ะ นั่งรถจะผ่านตรงปราสาทชเวตซิงเกนนะคะเราก็ให้เห็นบรรยากาศ ปราสาทด้านข้างๆเนาะเราก็ต้องขับรถผ่านตรงนี้นะคะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ก็ให้เห็นภาพ นี่เรามาตอนหก หกโมงเย็นนะมันก็จะมืดๆแบบนี้นะ นี่ก็ถึงร้านแล้วนะคะในเมือง ฮอกเกนไฮม์นั่นเองนะ ซึ่งร้านนี้เป็นร้านที่ ใหญ่เป็นร้านอาหารจีนที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรา เข้าไปดูด้านในกันนะคะว่ามีอะไร ทานกันบ้างเดี๋ยวท้ายคลิปจะมาบอกว่า มาห้าคนนี่ก็นะ จะจะจะคิดว่าจะแพงไหมเราก็ว่ามันแพงนะ ก็ ห้าพันเจ็ดร้อย นะก็ประมาณนั้นเลยก็เดี๋ยวมาดูอาหาร ด้านในนะว่าน่าทานแค่ไหน แต่ว่ามันกว้างมากเหมาะกับการที่จะ เรียกว่าเอ่อจัดฉลองจัดงาน อื่นๆงานต่างๆได้เลยนะเป็นงานบริษัทอย่างเงี้ย ได้เลยนะ มุมตรงนี้มีเนื้อเกือบทุกอย่างนะมีเนื้อจระเข้ด้วยนะ เนื้อกวางเนื้อกระต่าย เนื้อหมูเนื้อไก่ เนื้อเป็ดเนื้อห่านกุ้งปลาหมึกหอย แล้วก็มุมตรงนี้ ช็อกโกแลตไอศครีม คาราเมลที่ลูกชายก็ชอบ เขาก็มีเครื่องเยอะแล้วก็มี หลายรสมากๆเลยนะเรา <laughs> มีมะม่วงมีอุ้ยพูดไม่ถูกสตรอเบอรี่แล้วก็ อะไรอีกนะ มะพร้าวกาแฟขนมอันนี้ที่เราชอบขนมกลมๆนะ ตรงนี้ก็เป็นของหวาน ใคร ไม่อยากจะ ผอมก็ต้องมุมตรงนี้นะอันนี้ก็จะเป็นผลไม้ดองนะคะ ก็มีให้เลือกเยอะเนาะราคาก็แพงมากๆอันนี้ก็เป็นซูชิ ที่ลูกชายชอบเขาอยากมากิน ก็กินได้แค่อันเล็กๆแค่นั้นก็ไม่ได้อะไรมาก อันนี้ก็เป็นสาหร่ายเนาะสำหรับเป็นอาหารญี่ปุ่นตรงนี้ก็จะเป็นพวกสลัดผักต่างๆเนาะผักตรงนี้พิเศษค่ะมีน้ำจิ้มหลากหลายรสชาติเผ็ดหรือเป็นแบบซีฟู้ดเราก็ต้องอ่านนะคะใส่มั่วๆไปแต่ว่าเพื่อนพกน้ำจิ้มแจ่วมาด้วยไม่ใช่เพื่อนพกน้ำจิ้มซีฟู้ดมาจากที่บ้าน
มันก็กินได้ตั้งนานแล้วค่ะลูก
เพราะฉะนั้นเราตักอะไรไปเราก็จะอร่อยตรงนี้ก็เป็นผักที่เอ่อเอาให้เขาผัดสุกๆตรงนี้ก็เป็นพวกขนม
โอ้ย เออ กินอะไร
นี่ก็เป็นอาหารที่ทานได้เลย
ใส่ให้แม่มันเหรอ โอ้โห เดี๋ยวก็เมา
นะคะซึ่งก็มีให้เลือกเยอะเราก็ทานใน
อุ้ย เนื้อที่เราชอบ
เมนูที่เราชอบ
ผัดเนื้อ
เนื้อผัดเนื้อ
อืม
นี่ก็เป็นหม้อข้าวเนาะ
หนูเอาอะไรคะ ถอยถอยไปถอยไปเออแม่จะดูอุ้ย
อันนี้นะคนที่กินคุ้มที่สุดก็คือเรากับเพื่อนสาวเนาะ
อันนี้ก็น่ากินค่ะ อุ้ยตับ นี่ผัดตับ
ส่วนสามีนี่ก็กินไม่คุ้มนะอันนี้ตับตับืไก่ก็อร่อยมากเนาะวันนี้เรามากันห้าคนในครอบครัวเล็กๆนะคะซึ่งนานๆทีถึงจะมากินตรงนี้ก็เป็นหมูทอดเป็ดทอดก็อร่อย
อ ม โอ้ยไม่เอาแบบนั้นเยอะลูก เอาปลาเยอะๆมันจะอร่อยค่ะ
ลูกชายก็ปอเปี๊ยะทอด
อุ้ย อันนี้ก็เป็ด
กินที่บ้านก็ได้ค่ะลูก
อุ้ยอันนี้หมูสเต็กไก่สเต็ก
ที่มากินอะไรที่แม่ไม่ได้ทำเนาะอันนี้คนไทยก็กินคุ้มแล้วเราก็เรียกว่าอะไรนะผัดผัดหอยแมลงภู่นะแล้วก็ปลาหมึกกุ้งเนาะอันนี้เดี๋ยวเราก็มาชนแก้วกันนิดนึงนะวันนี้กินไม่ต้องจ่ายค่ะวันนี้อันนี้คือของขวัญที่สามีให้ก็คือเป็นเจ้าภาพจ่ายเงินให้สำหรับมื้อนี้เนาะ <coughs> วันเกิด <coughs> นะคะการที่เรามีแฟนไม่จำเป็นจะต้องแบบให้แบบว่าต้องเอารวยๆนะเราเอาแค่เขาสามารถที่จะดูแลเราได้อันนี้ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วนะคะกินของคาวเสร็จก็ต้องกินของหวานลูกชายก็กินของหวานเราก็จะมากินเอ่อเรียกว่าอะไรนะไอศครีมเอ่อไอศครีมรสมะนาวเนาะเพราะว่าไม่ให้มันดับแบบกินปลาหมึกเยอะนะเกือบจะทานไม่หมดค่ะคุณสำหรับคลิปนี้ก็เรียกว่าพามาชมบรรยากาศเล็กๆน้อยๆตรงนี้ก็อยากจะนำเหนออุ้ยต้องขออนุญาตนิดนึงนะวันนี้เป็นวันเกิดตามใจนิดนึงหน่อยนะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันเกิดรู้สึกว่าดื่มไวน์ไปแก้วหนึ่งก็จะหน้าแดงๆแบบนี้เลยนะขอบคุณมากๆเลยนะที่แวะมาเที่ยวด้วยกันก็เดี๋ยวชมบรรยากาศต่ออีกเล็กน้อยนะคะนี่ก็เพื่อนสาว เพื่อนสาวแล้วก็มีศักดิ์เป็นคุณป้าด้วย เรียกว่าสะใภ้พี่สะใภ้น้องเลยนะคะ ตรงนี้ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่แวะเข้ามานะคะ มาทาน ด้วยกันมุมตรงนี้เนาะเผื่อใคร คิดไม่ออกว่าจะไปฉลองที่ไหนดีมากินบุฟเฟ่ร้านจีนตรงนี้เนาะที่ฮอกเกนไฮม์นะคะ บ๊ายบายค่ะ สำหรับคลิปวันนี้นะคะก็เป็นคลิปแบบเล็กๆน้อยๆเนาะกับ ช่วงเวลาสำคัญเนาะ แต่เราก็ให้ความสำคัญในทุกๆวันเนาะก็อยากจะ เรียกว่าคิดว่าน่าจะเป็นไอเดียเผื่อใครจะไปฉลองวันเกิดหรือจะไปร้านอาหารอะไรเงี้ยคุณอาจจะไปร้านจีนร้านบุฟเฟ่เนาะซึ่งก็เหมาะมีอาหารให้เลือกเยอะแยะนะคะอันนี้ก็เป็นหนึ่งอย่างที่ เรียกว่าน่าจะเป็นการแชร์แล้วก็ได้ประโยชน์ได้เป็นทางเลือกหนึ่ง เผื่อใครคิดไม่ออกนะจะไปฉลองกันที่ไหนดีหรือจะไปกินอาหารที่ไหนดีก็อาจจะเปลี่ยนบรรยากาศกันนิดนึงก็ได้ด้วยนะก็ขอบคุณทุกคนทุกท่านที่แวะเข้ามาเยี่ยมชมในช่องของเรานะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะเรามีอะไรมาแบ่งปันกันอีกสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย เอาวิดีโอเซนสวัสดีค่ะ